เงินสะพัดมาก
ซึ่ง
โอ้แล้วยิ่งยิ่งวันสุดท้ายเนี่ย
ก็ต้องบอก
top up top up
สองวันสุดท้าย
ตอนแรกเนี่ยให้ไปใบใบสีอะไรสีสี
สีสีม่วง
ไม่สี
สีเทา
สีเทาหนึ่งใบก่อน
อ่า
พอใกล้วันสุดท้ายเพิ่มอีกสองใบ
อ่า
นี่ไง
เยอะมาก
นี่ไงคุณเข้าใจยัง
เขาบอก
ไอ้ไอ้พวกมีเราไม่มีเทาเนี่ยเทาถึงเลย
เขาบอกว่า
เข้าถึง
เทาเนี่ยเทาไม่เทาธรรมดานะ
ไม่ใช่สองวันสุดท้ายเมื่อเช้ายังมีเลย
เอาไปเช้าเลย
เขายิงกันสองรูปแบบครับหนึ่งนะครับวางเป็นลายบ้านเลยครับ
ครับ
เป็นบ้านเลยไม่วางลายหัวแล้ว
อืม
หลายบ้าง
วางลายหัวเนี่ยรอบรอบ
รอบแรกเหรอ
รอบตั้งแต่วันที่สี่ห้า วันที่หกนี่วางลายบ้านเลยครับ
ครับ
วางลายบ้าน
มีกี่คน
บ้านหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยนะสามคนก็ปาไปสามสี่คนก็สี่
อ่า
ขั้นต่ำคือสามกับสี่ครับ
อ่า
และเมื่อตอนเช้าของวันนี้
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่การเมืองไทยจะหลุดพ้นวงจรอุบาท
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ฮะถ้าเป็นแบบนี้การเมืองไทยมันจะเป็นวัฏจักรนี้อีกรอบ
ก็คุณไม่เอาทำอ่ะ
อืม
หนึ่งฮะ
อ่า
วงจรอุบาทการเมืองไทยจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เลือกตั้งคือวันนี้
เลือกตั้งวันนี้
ใช่
ด้วยการซื้อเสียง
ซื้อเสียงอย่างหนักมาก
แล้วเข้าสู่อำนาจ
เข้าสู่อำนาจเสร็จแล้วทำไมฮะ
เข้าสู่อำนาจไปทุจริตคอร์รัปชัน
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อที่จะไประดมทุนในการเลือกตั้ง
ระดมทุน ลงทุนเพื่ออะไร จะเป็นแบบนี้เลยฮะ
และเป็นวงจรแบบนี้แหละครับมันจะกัดกินคนไทยครับ
จริงๆ
ไม่มีตังค์ไม่ต้องไปลงสสประเภทว่าใครมาลงสสก็ได้ใช้ไม่ได้กับประเทศไทย
และก่อนหน้านี้กกลก็ทำสำรวจ
ครับ
ตอนนั้นหลายๆคนก็บอกโอ้ยเป็นไปได้เหรอเจ็ดพันห้าร้อย
อืม
อาจจะมีคำถามแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวเลขที่เขาทำมา
อ่า ครับ
ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงณเวลานี้หลาย
อ่า เอาเฉลี่ย
อ่า
ที่เลยนะ
ก่อนเฉลี่ยภาคกลาง เฉลี่ยแปดร้อยห้าสิบห้าจุด
แปดร้อยห้าสิบห้าครับ
อ่า
ตอนนี้เกินแล้วครับเกินแล้วฮะ
อ่า
อ่า
นะอ้าว
เอาภาคตะวันตก
แล้วภาคภาคตะวันตกเฉลี่ยแปดร้อย
แปดร้อยเจ็ดสิบครับ
เกินแล้วครับเกินแล้วครับเกินแล้วครับ
อ่า อ่าอันนี้ภาคเหนือเฉลี่ยพันกับเจ็ดสิบหกบาท
พันหนึ่ง
ก็น่าจะเกินแล้วครับ
เกิน อ่าภาคอีสาน
แปดร้อย
เอ้ยอีสานต้องเกิน
เกินแล้วครับ
อันนี้เกินแล้ว
แน่นอน
อีสานเนี่ยใบเทาเนี่ยเทาเนี่ย
หลายใบ
เอางี้นะเอางี้พื้นที่ที่โคราชดุเดือดที่สุด
สะพัด โคราชเป็นไง
อ่า
นี่สามใบหรือสี่ใบครับ
อ่า
เหรอ
ครับ
ตะวันออกตะวัน
สี่ใบเหรอ
สี่ใบครับ
ออก
ตะวันออกเฉลี่ยแปดร้อยสี่สิบสองบาท
ซึ่งเกิน
ตอนนี้เกินแล้วครับเกินแล้วครับ
เกินแล้วครับ
กรุงเทพปริมณฑล
อ่าพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ชุมชนชุมชนก็
นะ
อ่าภาคใต้
มีชุมชน
ภาคใต้เจ็ดร้อยอ่าแปดร้อยเจ็ดร้อยแปด
ภาค ภาคใต้เจ็ดร้อย
ภาคใต้นี่หนักมากนะ
ร้อยเจ็ดสิบสอง อืม
ที่สงขลาก็หนักนครศรีก็หนักสุราษฎร์ก็หนัก
ครับ อ่ะ เราให้เห็น
พัทลุงก็หนักพัทลุงก็หนักดุเดือดเลือดพล่าน
คือ คือคำว่าสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนของนักวิจัยต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ได้เฉลี่ยนะมันอาจจะพื้นที่ที่ต้องซ่อมเยอะ
ที่ต้องซ่อม
ต้องซ่อมใช่ไหม
นี่เขาซ่อมกันเมื่อตอนเช้าตอนเช้านี่เขาเรียกเขาเดินตลาดเช้าครับ
ๆใช่ อ่า
หัวลุ่งก็เดินตลาดครับ เจ้าหน้าที่บางคนร่วมขบวนการด้วยครับอย่าให้บอกว่าจังหวัดไหนนะ
อ่า
และล่าสุดเนี่ยทางเนชั่นเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ยอาจารย์มานัทวันก่อนเนี่ยอาจารย์มาดรมานะเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
นิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเขาใช้พูดถึงรัฐบาลใหม่วันนี้น่าสนใจนะ
อ่าเขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัว คือเราอาจจะเจอรัฐบาลใหม่แต่คอร์รัปชันเก่า
โอ้โห รัฐบาลใหม่แต่คอร์รัปชันเก่า
อ่า
เออ
คือยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง
เออคือเหมือนกันเหมือนเราขึ้นเครื่องบินเจอนักบินใหม่เครื่องเก่า
ครับ
ไม่เอาเอาอยากได้นักบินเก่า
อ่า การเลือกตั้งรอบนี้หลายจังหวัดครับมีปัญหาครับ
ครับ อืม
ที่จังหวัดหนึ่งก็คือที่น่าน
ดูดูดูพลิก
อ่า
อ่า
ไปที่น่านหน่อยฮะน่านน่านเป็นไงบ้างครับที่น่าน
ครับ
อ่า
ตอนนี้เขาหยุดการนับคะแนนหนึ่งเขตเลือกตั้ง
ใช่
น่านใช่ไหมที่น่านนะ
ต้องมีการเลือกใหม่นะในพื้นที่นั้นอ่ะ
ครับ อืม
ครับ
กปนคือกรรมการหน่วยการการประจำหน่วยเนี่ย
อืม
ทำมือเขาบอกมือลั่นเหรอลั่นอะไรทำบัตรพังไปหกสิบเก้าใบอ่ะ
อ่า
อ่า
แต่ผมชอบที่นู่นนะ
ที่ไหน
ชอบวันก่อนที่กกตเขามาอธิบายที่อุบลน่ะว่าทำไมตอนเลือกตั้งเลือกตั้งล่วงหน้า
อ่า อ่า ครับ
ก็ติดเลขสามเลขสองเลขหนึ่ง
อ่าเพราะ
ไม่ติดไม่ติดหนึ่งสองสามเขาบอกว่า
หนึ่งสองสาม
เพราะ
พอดีกพนกรรมการเลือกตั้งนั้นเขาถนัดซ้าย
อ๋อ
เขาเรียกผมก็งงงกัน
เหมือนกับกาอะไรนะ
เออ
กาเห็นชอบไม่เห็นชอบ
อ่า
คนกกตถนัดซ้าย
เขาถนัด ถนัดซ้ายก็เลยเรียงสามสองหนึ่ง
อ่ะ
อ่าเขาบอกว่าอ่าเป็นการฉีกตามรอยพับ
อ้าว ครับ อ่า
ปลูไว้ก็ปกติเนี่ยผมไปไปเลือกคะแนนเนี่ยเอาไม้บรรทัดทับแล้วฉีกก็อย่างนี้
อ่ะคุณบางบันไปฟังก่อนดีกว่าคุณบางบันไปฟังเลยดีกว่าฮะใหญ่ๆมากเลย
โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลใหม่ที่จะเป็นรัฐบาลล็อกเป้าล็อกสเปคเนี่ยต้องเผชิญอะไรบ้าง
เออ อันแรกเลยต้องบอกเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
อ่า
นี่พุ่งมากตอนนี้ประชาชนต่างๆนี่เนี่ย
อืม นี่คือในประเทศนะ
ในประเทศพูดถึงในประเทศ
อ่า
เศรษฐกิจมีทั้งในประเทศและนอกประเทศ
อ่า
คนเป็นคนจนเยอะมากขึ้น
ครับ นี่ท่วม
อ่า
เป็นหนี้มากขึ้นเป็นโจทย์ใหม่แค่คนละครึ่งพลัดเนี่ยเอาไม่
หัว ไม่พอ
เอาไม่อยู่
อยู่นะ
เอาไม่พอ
ครับ
ต้องคิดเพิ่มมากกว่าคนละครึ่งพลัดนะ
ก็ต้องไปคิดล้างหนี้ให้เขา
ใช่
โอ้ไอ้ที่เดิมจะซื้อหนี้ออกมาหรือว่า
อ่า
อ่า
ยังไงไม่รู้อะจากบงจากแบงค์
ต้องทำ อ่า
อืม
เรื่องของ geopolitics เขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์
ครับ อืม
ยิ่งใหญ่น่ากลัวมากขึ้นนะ
มันมันมันหลายส่วนเลยมันมีเรื่องที่เราคาดไม่ถึงอีก
ใช่ไหม ขั้นไม่ถึงอะ
ครับนี่เรื่อง geopolitics มีผลมากพี่วีพี่ช้างเห็นไหมวานซืนเนี่ยนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เดินทางไปจีนนะ
อืม
ครั้งแรกเลย
เป็นแรกถูกรัฐสภาด่าแทบตายนะ
ก็เอ้า
แสดงว่า
ตอนนี้เนี่ยเขาต้อง
geopolitics เนี่ยมีผลมาก
ยุโรป
ครับ
หรืออังกฤษนะที่ออกนอก
อ่า
อี ยู ไปแล้วเนี่ยก็ต้อง bargaining เพราะไม่ไว้ใจอเมริกาแล้ว
ถูก
ไอ้นี่น่าห่วงมากนะ
ไอเนี่ยเราเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะ
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศและคณะรัฐบาลของไทยชุดใหม่เนี่ย
ครับ
อ่า
ต้องวาง balance ให้ดีนะ
ต้อง bargaining ยังไง
ครับ
โอ้จะแบบ
นะครับ
เออ
ระหว่างระหว่างอเมริกากับจีน
อ้าวแล้วมาดูโครงการสำคัญสำคัญที่
อ่า
อ่า
บอกสำคัญสำคัญจริงมีหลายโครงการ
ครับ
รถไฟไทยจีนเนี่ยเอายังไง
อืม อ่า
อ่า
เอายังไงตอนเนี้ย
ที่เคนถล่มมานะ
ฝั่งอื่นก็มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ รถไฟไทยจีนที่วิ่งไปอีสานที่ที่เคลนล้มอ่ะนั่น
นั่นแหละเคนถล่มนั่น
นั่นแหละที่
นะอ่าอ่า
แหละอันนั้นแหละครับ
ที่เกณฑ์ถล่มมาแล้ว
อ่า
คือฝั่งของเพื่อนบ้านเขามาแล้วนะ
ครับ
ครับ
แต่ฝั่งไทยไม่คืบหน้าเลย
อ่า
อันที่สองรถไฟความเร็วสูงสามสนามบิน
ซึ่งสัญญาชะงักอยู่
เออ
ใช่
ยังไม่เกิดการ
นี่เอายังไง
จะตัดสินใจยังไงเป็น
ก่อสร้าง
เออ
สัญญา พี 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 คือร่วมทุนระหว่างเอกชนกับรัฐ
จะเดินต่อ หรือเลิกสัญญาเอา
อืม
คือต้องรีบตัดสินใจอ่ะ
ให้ชัด
อ่า
ไม่ใช่ค้างแบบนี้ค้างแบบนี้คือการเสียโอกาส
อ่า อ่า
ครับ
อีกอันหนึ่งความขัดแย้งไทยกัมพูชาก็เหมือนจะตอนนี้ก็พันธสัญญาตอนปราศัยบอกแล้วไม่เปิดด่าน
อ่าชัดเจนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลต้องดำเนินการในเรื่องนี้
เดี๋ยวไปฟังฟัง นายกหนูไหมดูฟังไหมมีมีมีออกมาให้สัมภาษณ์อะไรป่ะครับ
อ่า
เออ
มายัง
ยังครับ
ยังไม่มา
ภูมิใจไทยรอแถลงอยู่นะ
ยังครับ
อ่า
ครับ
ครับ
อ้าวต่อมา
อ้าว ก็เรื่อง
เรื่องแผน พี ดี พี ทางด้านพลังงานครับ
อ่า
ครับ
ไอ้นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยเพราะแนวทางในโลกปัจจุบันนั้นต้องการพลังงานอย่างมากและเราเนี่ยตอนนี้เราต้องมีแผนการลงทุนที่ทำให้คนเห็นอนาคตครับ
และไม่ใช่แค่พลังงานอย่างเดียวต้องเป็นพลังงานสะอาดด้วย
ถูกต้องอ่า
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้นี่นะตอนนี้นะฮะก็บอกว่าคะแนนของกกตเนี่ย
อืม
เริ่มอีกแล้วแห้งแล้วครับ
แห้งอีกแล้วเหรอ